ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่นะครับ อีกแชร์ประสบการณ์อีก หนึ่งเรื่องนะครับในเรื่องของทุเรียน ที่ เขาสลัดใบแก่ไปหมดแล้วนะครับก็มียอดอ่อนออกมานะครับ ยอดนะครับก็คือใบอ่อนตัวนี้นะครับพอมันกางออกมานะครับ มันขาวเลยนะครับขาวโพลนเลยนะครับเนื่องจากว่าใบแก่ก่อนหน้านี้นะครับเขาขาดธาตุแมกนีเซียมนะครับ ขาดแมกนีเซียมเนี่ยใบประมาณนี้นะครับใบเป็นประมาณนี้ ทั้งต้นเลยนะครับทั้งต้นเลย ผมก็ ให้เขานะครับในการที่ให้เขาใบแก่เต็มที่แล้วก็ให้เขาร่วงไปนะครับแล้วบางอันมันไม่ร่วงนะครับผมก็ใช้กรรไกรช่วยหนีบนะครับร่วงเต็มไปหมดเลยเขาก็เปลี่ยนใบใหม่ออกมา พอเปลี่ยนใบยอดใหม่ออกมานะครับ มันเป็นลักษณะขาวซีดไปหมดนะครับ ผมก็ตอนแรกก็ว่าจะฉีดนะครับฉีดทางใบก็กลัวว่าใบเขาจะเสียก็เลยใช้วิธีการใช้ไฮแม็กบีนะครับ โรยนะครับยังเห็นเป็นเกล็ดขาวๆอยู่บ้างนะครับแล้วก็ เลยทำการทดลองในเรื่องของเอาแมกนีเซียมที่เป็น เหมือนน้ำตาลนะครับเป็น เกล็ดนะครับเป็นเกล็ดนะครับ ไม่ใช่ผงเป็นเกล็ดสีขาวๆผมซื้อมานะครับ ผมก็กำโรยรอบๆนี้ครับประมาณสัก 2-3 กำมือนะครับเนี่ยโรยรอบๆดู ผมก็บอก ลองทดลองดูเพราะว่าแมกนีเซียมเนี่ยมันสามารถที่จะเคลื่อนที่ทางดินได้บ้างนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเคลื่อนที่ได้ไม่เยอะแต่ก็มันเคลื่อนที่ในดินได้นะครับก็เลยโรยใส่ทั้งที่รากเลยนะครับผมใส่ใกล้ชิดเลยนะครับใส่ประมาณ3กำมือรอบๆแล้วก็รดน้ำตามนะครับก็ตายก็ตายประมาณนั้นก็ทำการทดลองดูว่าเอ๊ะมันทำไมขาดแมกนีเซียมเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ปุ๋ยผมใช้ไฮแม็กบีเสริมนะครับไฮแม็กบีก็คือมันมีธาตุแมกนีเซียมแคลเซียมแล้วก็กำมะถันนะครับซื้อมา1กิโลจาก Shopee ก็เอามาใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับก็โรยๆรอบๆเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยก็กลัวว่ามันจะมีปัญหานะครับแต่ว่าธาตุแมกนีเซียมเป็นธาตุเดี่ยวนะครับที่ผมซื้อมา ก็มากำโรยเลยนะครับก็วัดวาไปเลยนะครับประมาณนี้ ถ้าเขียวก็เขียวไม่เขียว ก็คงจะไม่ฟื้นประมาณนั้นแต่บังเอิญว่า1สัปดาห์ผ่านไปนะครับมันก็เขียวอย่างที่เห็นนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นสีจากขาวซีดนะครับขาวโพลนเหมือนกับ ขาดธาตุเลยนะครับ ก็ดูอาการดีขึ้นนะครับดีขึ้น ถ้าถามว่าเอ๊ะทำไม จึงไม่ใส่ไนโตรเจนนะครับเพราะไนโตรเจนนะครับมันก็จะขาวอย่างนี้แหละแต่ผมยังไม่กล้าใส่นะครับพวกไนโตรเจนเนื่องจากว่าดินช่วงนี้มันเป็นมีความชื้นสูงพอมีความชื้นสูงปุ๊บถ้าใส่ไนโตรเจนลงไปเนี่ยมันยิ่งอมความชื้นนะครับบางทีมันก็ไปผสมกับ มันก็จะมีปัญหากับธาตุฟอสฟอรัสไปดินมันยิ่งจะเป็นกรดนะครับ ยิ่งใส่ไนโตรเจนสูงนะครับพวก4600 อะไรประมาณนั้นนะครับมันก็จะไปเพิ่มความเป็นกรดให้กับดินเพราะว่าดินเราเนี่ยฝนมันลงถี่จัดเลยนะครับก็เว้นสักระยะหนึ่งนะครับก็ใช้วิธีการอื่นค่อยๆค่อยๆในการแก้ไขค่อยๆที่จะปรับไปนะครับแต่ใบดาบเขาก็เริ่ม สดใสนะครับเหยียดตรงแล้วก็ใบก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็เริ่มเขียวขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่งอันนี้มันเป็นยอดอ่อนทั้งหมดใบอ่อนทั้งหมดนะครับผมก็ยังไม่กล้าที่จะฉีด ทางใบเท่าไหร่เช่นอาจจะเป็นฮอร์โมนหรือว่าเป็นธาตุรวมนะครับก็รอให้เขาเป็นใบเพสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้มันใบอ่อนๆมันยังนิ่มอยู่นะครับนิ่มๆ ถ้าฉีดไปกลัวว่ามันจะลวกหรือมันจะเสียใบเหี่ยวไปประมาณนั้นก็ รอสักนิดหนึ่งเพราะว่าเราก็เลยให้ทางดินแทนนะครับ ก็ปรากฏว่าใบไม่ไหม้นะครับ แมกนีเซียมเป็นธาตุเดี่ยวนะครับเป็นผงซื้อมา1กิโลนะครับน่าจะ100 กว่าบาทประมาณนั้น รวมค่าส่งนะครับผมก็มาใส่3กรัมก็ถือว่าโอเคนะครับนี่คืออีกหนึ่งต้นที่ทำการทดลองแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ เลยเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับสำหรับ ทุเรียนมือใหม่เรานะครับเผื่อบางทีไปเจอสภาพแบบเดียวกันนะครับที่ว่าขาวซีดนะครับทั้งต้นเลยเป็นใบอ่อนนะครับที่เขาถอดออกมาแต่ใบแก่ก็จะเป็นลักษณะการขาดธาตุแมกนีเซียมประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ดูครับเนี่ยขาดธาตุแมกนีเซียมประมาณนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับขาดธาตุแมกนีเซียม ก็แก้นะครับฉีดเห็นไหมครับพอฉีดทางใบก่อนหน้านี้มันก็ยังมีใบไหม้ให้เห็นอยู่นะครับเนี่ยใบแก่นะครับถ้าฉีดมากก็ไม่ดีนะครับในเรื่องของฮอร์โมนหรือว่าธาตุรวมนะครับถ้าเราต้องการอยากจะให้เขาหายนะครับบางทีอาจจะเข้มข้นเกินไปถี่เกินไปเขาก็มีปัญหากับใบนะครับเนี่ยทุเรียนซึ่งผมปลูกต้นนี้ปลูก กุมภามีนาครับมีนา เนี่ยใบมันก็จะเสียประมาณนี้ เนี่ย ใบ มันก็จะไม่ไหม้ประมาณนี้นะครับแห้งๆแต่ที่เป็นจุดนี้ครับ ที่เหมือนคลิปที่ผ่านไปนะครับที่ผมบอกว่า ถ้ามันขาดธาตุแมกนีเซียมเนี่ยมันแสดงตามจุดใบแบบนี้ด้วยนะครับจุดแบบนี้ด้วยแล้วที่เราเห็นประจำนะครับก็จะเป็นใบลักษณะประมาณนี้นะครับ ใบขอบมันจะขาวซีดอย่างนี้นะครับขาวซีดอย่างนี้พอมันเป็นมากๆนะครับมันก็จะกระจายตามทั่วใบเป็นจุดอย่างนี้นะครับตัวนี้ไม่เป็นเชื้อรานะครับไม่เป็นราสนิมหรือราสีชมพูไม่ใช่นะครับเพราะผมสังเกตดูแล้วนะครับมันเป็นแค่เป็นบางใบนะครับเป็นบางใบแล้วบางทีก็อาจจะโดนอัดสารเคมีในเรื่องของแมกนีเซียมไปเยอะนะครับประมาณนี้ มันก็ไม่เป็นไรนะครับก็ปล่อยให้มันแก่ไปแห้งไปผมบางทีผมก็ใช้กรรไกรในการช่วยที่จะตัดออกให้เขาร่วงนะครับ เร็วแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะแตกนะครับเห็นไหมครับแตกตามาเล็กๆนี่เขาจะแตกนะครับถ้าช่วยเอาใบแก่ที่แบบมันไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยนะครับก็เหลือไว้แค่ยอดละใบประมาณนี้เห็นไหมครับฉีดมากจนฉ่ำเลยเห็นไหมครับเนี่ย ฉ่ำปุ๋ยนะครับฉ่ำ ฮอร์โมนที่ผมทำการทดลองนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นฉ่ำๆประมาณนี้ แล้วมันก็จะมาไหลรวมกันที่ปลายนะครับแล้วสุดท้ายมันก็จะไหม้แบบนี้นี่คือในเรื่องของการฉีด ธาตุฮอร์โมนรวมนะครับแมกนีเซียมเพื่อที่จะช่วยเขาในการที่จะแก้ปัญหา ที่เขาขาดนะครับประมาณนั้นมันก็อาจจะสัปดาห์ละครั้งนะครับ ใบแก่มันก็ไม่ค่อยหายนะครับ มันก็เห็นไม่ลวกๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับเนี่ยนี่ประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมครับมันก็ยังเป็นขาวๆตามขอบอยู่ให้เห็นอยู่เนี่ยมันไม่หายนะครับพอฉีดบ่อยไปบ่อยไปมันกลับ ออกลวกๆนะครับเหมือนกับเอาใบมันไปจุ่มน้ำร้อนนะครับเนี่ยมันก็เสียใบไปนะครับก็เป็นหนาๆแข็งกระด้างประมาณนี้นะครับแล้วก็ปลายใบก็ไหม้ไปนะครับเห็นไหมมันเป็นจุดนะครับมันจะเป็นจุด ตามใบแก่นะครับนี่คือขาดธาตุแมกนีเซียมก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็เลยใช้กรรไกรนะครับหนีบตัด หลังจากนั้นก็เอาไฮแม็กบีโรยไป3กำมืออย่างที่เล่าให้ฟังนะครับก็1สัปดาห์ผ่านไปมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้แต่ก็ยังไม่เขียวดีเท่าที่ควรเดี๋ยวพอให้เป็นใบเพนะครับใบเพสักนิดหนึ่งให้มัน คลี่เต็มที่นะครับก็คือกางเต็มที่แล้วมาจับดูมันแบบมันหนากว่าเดิมหน่อยนึงมันไม่นุ่มนิ่มแบบนี้นะครับก็จะอัดธาตุรวมนะครับเข้าไปซึ่ง เราก็ไปดูตามฉลากตรงที่ว่ามันมีแมกนีเซียมค่อนข้างสูงถ้าสมมุติว่ามันไม่สูงเราก็เอาแมกนีเซียมธาตุเดี่ยวของเราผสมเข้าไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับประมาณนั้น ก็เสริมเติมเข้าไปกรณีที่ขาดธาตุแมกนีเซียมสูงนะครับก็เอามาฉีดในช่วงใบค่อนข้างที่จะใบอะไร ใบอ่อนนี้แหละครับแต่ว่าให้มัน ก็มัน เกือบจะเป็นใบเพแล้วประมาณนั้นเพื่อฉีดแล้วมันจะได้ไม่มีปัญหาสำหรับใบลวกใบไหม้ใบบิดใบงอมันจะไม่มีปัญหานะครับประมาณนี้นั่นคือเป็นวิธีการแก้ในเรื่องของการขาดธาตุแมกนีเซียมนะครับสำหรับต้นนี้ ทั้งใส่ทั้งฉีดนะครับฉีดก็มีปัญหาแต่พอโรยแล้วก็แก้เขียวขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งก็อย่างที่เห็นก็เลยแชร์ประสบการณ์ร่วมกันกับเพื่อนสมาชิกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับเช้าวันนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ